ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบ,บุรีกองทุนเพื่อสนับสนุนการพัฒนาชุมชนรอบเขตท่าเรือแหลมฉะบังมูลนิธที่ชุมชนท่าเรือร่วมใจโดยมีเรยอเอกการเมนารุจิรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉะบังพร้อมด้วยนางสริกมาก,กิรัตยาคมนักบริหาร14ประจําผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยและผู้นําชุมชนทั้ง39ชุมชนใน3เขตเทศบาลที่อยู่โดยรอบเขตท่าเรือแหลมฉะบัง รวมกันมอบสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคที่จําเป็นในโครงการปันน้าใจให้บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบ,บุรีโดยมีนางสากวกมลวันสุธิพันธ์เจ้าหน้าที่ประจําศูนย์สํานักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบ,บุรีเป็นผู้รับมอบสําหรับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบ,บุรีทําหน้าที่ส่งเคราะห์ช่วยเหลือและคุ้มครองเด็กที่ได้โอกาสและประสบปัญหานในด้านต่างๆในพื้นที่จังหวัดสระบ,บุรีครอบคลุมทั้งหมด13อำเภอ ซึ่งในปัจจุบันบ้านพักเด็กแห่งนี้ยังคงขาดแคลนเครื่องอุปโภคและบริโภคที่จําเป็นรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลืออีกจํานวนมากโดยนางสริมากล่าวว่าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบ,บุรีเปรียบเสมือนสถานสงเคราะห์และมูลนิธิที่อยู่โดยรอบท่าเรือแหลมฉะบังที่เคยดูแลมาโดยตลอดและในครั้งนี้ทางมูลนิธิชุมชนท่าเรือร่วมใจได้พาชุมชนมาศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดสระบ,บุรี เพื่อเป็นการตอบแทนและแบ่งปันให้กับคนในพื้นที่สระบ,บรุรีในการแลกเปลี่ยนความรู้โดยหวังอย่างยิ่งว่าทางชุมชนที่มาศึกษาดูงานในครั้งนี้จะได้รับประโยชน์และนำไปพัฒนาชุมชนให้มั่งคัง่งมั่นคงและยั่งยืนต่อไปในวันนี้นะคะทางกองทุนเพื่อสนับสนุน การพัฒน,นาชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังได้จัดทัศนศึกษาในการที่จะไปดูงานในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะเราได้ทํากิจกรรมกัน2วันในการที่จะไปศึกษาพื้นที่ในเรื่องของโอท็อปในเรื่องของการที่ชุมชนจะได้ไปไปหารจัดการการพัฒน,นาชุมชนโดยการสร้างอาชีพสร้างไรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่รอบท่าเรือแหลมฉบัง และอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรามาทําก็คือเรามามอบของที่เป็นในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับทางบ้านพักเด็กสระบุรีนะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เราไปในพื้นที่ไหนการที่เราจะแลกเปลี่ยนกันหรือแบ่งปันซึ่งกันและกันเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางกองทุนเนี่ยควรจะต้องมีกิจกรรมนี้เพื่อที่จะไป แบ่งปันให้กับพื้นที่ที่เราไปได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้มานะคะในวันนี้ก็อีกพื้นที่หนึ่งคือบ้านพักเด็กสรับรีเนี่ยก็เป็นเหมือนเสมือนเสมือนสถานสงเคราะห์ูลนิธิที่อยู่ในรอบท่าเรือแหลมฉบังที่เราเนี่ยดูแลมาตลอดในวันนี้เรามาพื้นที่นี้เราก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับพื้นที่ทางสลับรีเช่นกันนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ทางกองทุนเพื่อสำรวจการพัฒนาชุมชนรอบเขตท,ท่าเรือแหลมฉบังก็จะมีต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะทั้ง39ชุมชนใน3เขตเทศบาลที่อยู่ในรอบเขตท่าเรือแอมชบังที่เราได้มีกิจกรรมดีๆร่วมกันเราได้มีการสนับสนุนเราได้มีการทำกิจกรรมหรือว่ามีโครงการดีๆที่จะไปร่วมพัฒนาชุมชนให้มีความมั่งคั่งมั่นคงและก็ยั่งยืนต่อไปนะคะขอขอบคุณทุกๆชุมชนขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับกองทุนเราะคะ่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะที่นี่นะคะคือบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดส,สระบุรีค่ะหน่วยงานของเรานะคะก็มีภารกิจในการส่งเคาะช่วยเหลือคุ้มคอรองการเด็กเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเป็นเด็กที่ประสบปัญหาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดส,สระบุรีของเราทั้งหมด13อำเภอค่ะปัญหาของที่นี่คอ,อรนะส่วนใหญ่นะคะปัญหาของที่นี่คือเราจะดูแลเด็กทั้งหมด13อำเภอก็คือขาดเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคค่ะแล้วก็ในเรื่องของในเป็นอนอกจากเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วค่ะก็จะเป็น อุปกรณ์การเรียนต่างๆในการสนับสนุนน้องะค่ะแล้วช่วงนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมนะคะเรื่องของการ ซ่อมเสริมสร้างบ้านสําหรับเด็กนะคะถ้าหากว่าพื้นที่นะคะมีเด็กที่ประสบปัญหายากจนนะคะเราก็จะเข้าไปดําเนินการช่วยเหลือตรงนี้ค่ะทางเรานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางท่าเรือแหลมชบังเป็นอย่างสูงนะคะที่มีจิตใจเมตตานะคะมาบริจาคสิ่งของให้กับน้องๆที่ยังด้อยโอกาสแล้วก็ขาดโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคละคะก็ขอให้ผลบุญที่ทุกท่านได้นํามาในวันนี้นะคะส่งกลับไปให้พวกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ